เจ้าของร้านอาหารนาเกลือเจอก้อนคล้ายอำพันทะเลหนักกว่า 1.2 กิโลกรัมลอยเกยตื้นหน้าร้านเมืองพัทยาค่ะก็ได้มีการเตรียมส่งตรวจยืนยันหากว่าเป็นอำพันทะเลจริงมูลค่าจะสูงถึงหลักแสนบาทต่อกิโลกรัมค่ะ ที่ร้านนนติดเลหมู่ 5 ย่านชุมชนตลาดเก่าลานโพนาเกลืออ่าวนาเกลือเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะนายอิทธิพลห่อทองคำผู้อำนวยการส่วนจัดการคุณภาพน้ำพร้อมด้วยนางสาวพัชรินทร์ปรีดาวันและนายราเชนมาลัยหวนผู้ช่วยนักวิทยาศาสตร์สำนักช่างสุขาภิบาลเมืองพัทยาลงพื้นที่ตรวจสอบก้อนไขมันปริศนาลักษณะคล้ายอำพันทะเลหลังได้รับการประสานจากนายอานนท์อุ มะอายุ 49 ปีเจ้าของร้านเพื่อให้ไปช่วยตรวจสอบว่าเป็นไขมันจากการลักลอบปล่อยน้ำเสียลงทะเลหรือไม่ค่ะนายอานนท์เจ้าของร้านเล่าว่าขณะเดินเก็บเศษขยะที่ลอยมาเกยตื้นบริเวณหน้าชายหาดก็พบว่ามีก้อนไขมันดังกล่าวเกยอยู่ที่ริมฝั่งมีนกกำลังรุมจิกกินด้วยความเข้าใจว่าอาจจะเป็นก้อนปะการังหรือเศษวัสดุธรรมชาติจึงหยิบขึ้นมาดูและโยนกลับลงทะเลไปกระทั่งช่วงค่ำก้อนดังกล่าวกลับมาเกยตื้นที่จุดเดิมอีกครั้งตนจึงเก็บขึ้นมาตรวจดูอย่างละเอียดและทดลองใช้ไฟรนพบมีของเหลวสีเหลืองคล้ายน้ำตาเทียนไหลออกมาเนื้อสัมผัสลื่นมันไม่มีกลิ่นเหม็นมีเพียงกลิ่นคาวทะเลจึงเกิดความสงสัยว่าอาจจะเป็นอำพันทะเลและกังวลว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับของเสียจึงประสานเมืองพัทยาให้เข้ามาตรวจสอบค่ะด้านเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์เมืองพัทยาตรวจสอบแล้วให้ข้อมูลเบื้องต้นว่าก้อนไขมันดังกล่าวไม่ใช่ไขมันจากท่อน้ำเสียเนื่องจากหากเป็นไขมันจากร้านอาหารหรือโรงงานเมื่อลงทะเลมักจะมีลักษณะแตกตัวไม่รวมเป็นก้อนแข็งอีกทั้งมีเศษอาหารปะปนสกปรกเห็นชัดและเมื่อถูกความร้อนมักมีกลิ่นเหม็นฉุน แต่ก้อนที่ตรวจพบมีลักษณะค่อนข้างสะอาดผิวด้านนอกเหมือนมีผงเคลือบมีร่องรอยถูกน้ำทะเลกัดกร่อนคล้ายลอยอยู่ในทะเลเป็นเวลานานและเมื่อใช้ไฟรนไม่มีกลิ่นเหม็นมีเพียงกลิ่นคาวทะเลขณะที่เนื้อในเมื่อโดนความร้อนละลายเป็นของเหลวมีสีเหลืองคล้ำเหนียวคล้ายน้ำตาเทียนเจ้าหน้าที่ยังสันนิษฐานว่าก้อนดังกล่าวมีโอกาสเป็นอ้วกปลาวาฬหรืออำพันทะเลสูงค่ะจำเป็นต้องส่งตัวอย่างให้หน่วยงานด้านทะเลเช่นศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งตรวจสอบอีกครั้งเพื่อความถูกต้องค่ะ